เมื่อฝนตกพายุเข้าเป็นเหตุ ก็เลยเกิดเหตุ เหตุอยากจะหีบน้ำซดอะไรฮ้อนๆ ให้มันโล่งคอ สะลึมสะลือแหกขี้หูขี้ตาตื่นขึ้นมาเมื่อบ่ายโมงป๋าย เดินปัดส่งปัดเส้งโซซัดโซเซก็ไปปะใส่หม้อแกง อุ๊ย หม่อมแม่ทำอะไร เดือดตะดุ้มตะดุ้มผ่ออย่างขุมนรกเลย ปรากฏว่ามันคือ ต้มส้มป๋าซอลไดเอทอี้นะ ซอลตี้แปลว่าเกียนะ เกียตี้แปลว่าเก็ม <laughs> หรือจะเรียกง่ายๆ สั้นๆ ว่าต้มส้มปลาเก็มใส่ผักแคบนะจ๊ะนะจ๊ะ ขั้นตอนวิธีก๋านทำนั่นก็บ่มีอะหยังหรอก ถามหม่อมแม่มาละ หม่อมแม่เปิ้นก็บอกว่าหื้อตั้งน้ำใส่หม้อเปิดเต๋าอี้เนาะ ใส่จะไคร้ ตะไคร้น่ะ หอมขาว หอมแดง เขือส้ม ป๋าเก็ม แล้วก็ผักแคบเนาะ ลงไปต้มในหม้อหั้นหื้อมันปุมันไก่ หรือว่าเปื่อยเนาะ แล้วก็ตามด้วยโอมมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย สวาโหม นะโมพุทธายะ ว่าไปสะปะเนาะ อันนั้นบ่ใจ้ก้า อันนั้นอะหยังก็ใบบะขามเนาะ <laughs> อันนี้ใบส้มป่อยอะ เพี้ยงอี้เนาะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวความหอมได้เลยอี้เนาะ ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบ จะเก็มเผ็ดจะใดก็ใส่เข้าไป ใผมักเผ็ดก็ใส่พริกแด่พริกสดลงไปนักๆ ได้เลย กิ๋นแล้วจะได้โล่งคอนะจ๊ะนะจ๊ะ แค่นี้แหละเนาะ ง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาบ้านๆ บ่มีอะหยังเลย เสร็จละเมนูต้มส้มปลาเก็มใส่ผักแคบของเฮาในวันนี้ รสชาติง่ายๆ ต๋ามสไตล์บ้านๆ ต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดของเฮาก็เสร็จละเนาะ ลักษณะหน้าต๋าก็ประมาณนี้แหละ กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ เนาะ จะกิ๋นกับสติ๊กไรซ์หรือว่าบิวตี้ไรซ์ก็ได้หมดเนาะ ถ้าสดชื่นนะจ๊ะ นะจ๊ะ